ครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ พอดีเมื่อกี้มีสายเข้ามานะครับ ต่อจากเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนะครับเป็นปุ่ม ปุ่มตัวนี้นะครับ เป็นปุ่ม stop นะครับ ก็คือไว้ยกเลิกการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม start นะครับ ปุ่มนี้นะครับ เราจะสามารถกดเพื่อให้เครื่องเดินตามปกติ เสร็จแล้วก็จุด หยุดชั่วคราวได้นะครับ ปุ่ม shift นะครับ ตัวนี้นะครับในการใช้งานพื้นฐานนะครับเราจะไม่ได้ใช้นะปุ่ม shift นะครับ จะเป็นฟังก์ชันพิเศษขึ้นมานะครับผม แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะปุ่ม escape นะครับ หลังจากที่เรากด start ใช้งานเรียบร้อย กด กด stop แล้วนะครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เราเข้าไปในเมนูนะครับต่างๆนะครับ เราจะออกมา ที่เมนูพื้นฐานด้านบนด้านนอกนะครับ เราก็จะกดไปที่ escape นะครับ กดไปย้ำไปนะครับ แล้วก็จะออกมาในพื้นฐานด้านนอกนะครับ โปรแกรมพื้นฐานด้านนอกแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตุ่ม enter นะครับ ถ้าเราสามารถ อ๋อไม่ใช่สิ ถ้าเกิดเราเลือกนะครับในคำสั่งใดๆแล้วนะครับ อย่างเช่นเข้าไปที่เมนูต่างๆ เราจะต้องการยืนยันการสั่งงานนะครับ เราก็กด enter enter เข้าไปนะครับ มันก็จะสั่งงานในตัว โปรแกรมที่อยู่ด้านในนี้นะครับ เหมือนกับยืนยันในคำสั่งอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่ม X นะครับปุ่ม Y นะครับ ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม X ซ้ายขวานะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเข้าไปตั้งค่า นะครับของ Z กับ U นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถ เป็น ถ้าเราใช้กันก็คือจะเป็นการ เรียกปุ่ม Z นะครับ Z ก็คือขึ้นลงนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในการ เป็นถาดนะครับ ถาดขึ้นถาดลงนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของปุ่มกดนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มไม่ใช่ครับ ด้านข้างก็จะมีช่องเสียบ นะครับผม อ่าอย่างนี้นะฮะ ช่องเสียบสายนะครับ เพื่อที่จะ ลิงก์ขึ้นไปหาหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบก็จะเป็น Channel หนึ่ง Channel สอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องที่สามารถเสียบสาย ส่ง ยู เอส บี ได้นะครับ ในตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น สายลิงก์นะครับ ที่เราสามารถส่งได้โดยตรงนะครับผม ทีนี้เราก็มาดู ตัวบอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดนะครับว่าบอร์ดตัวนี้นะครับ มีการสั่งงานไปใช้ในเงื่อนไขอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเข้าที่ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เข้า จะเป็น บวกนะครับกับลบนะครับผม ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ แอมป์ที่ใช้นะครับ จริงๆตัวนี้มันใช้แค่ สาม แอมป์มันก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาใช้งานเข้าไปเนี่ยแอมป์อ่ะมันจะพุ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่มีโหลดต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครใช้นะครับ ก็จะใช้เป็น สักห้าแอมป์ถึงสิบแอมป์ไปเลยนะครับ เพื่อให้มันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ทีนี้บอร์ดนี้ มีจุดเชื่อมต่อไปอะไรบ้างนะครับ ด้านขวานะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เจ็ดศูนย์แปด ซี นะครับ มันจะเป็น มีการเชื่อมต่อที่เป็น Channel ไปแค่ Channel เดียวนะครับ ไปที่ ตัว Panel นะครับ มันจะไปแค่ช่องเดียวนะครับ นะครับ ไปช่องเดียวคือช่อง Channel เดียวนะครับ เสร็จปั๊บไล่มานะครับ ไล่มาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น out หนึ่ง out สอง นะครับ ตรงนี้ใช้ทำอะไร ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคำสั่งนะครับ คำสั่งที่จะเอาไปควบคุม พวก solenoid valve ต่างๆนะครับ นะครับ มันจะมีคำสั่ง in เข้ามา แล้วก็มันจะมีคำสั่ง out นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นคำสั่งที่ เอาไว้รองรับอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเอาไว้รองรับเซนเซอร์ เซนเซอร์อะไร เซนเซอร์จากประตู เซนเซอร์จากฝาด้านข้าง เซนเซอร์จาก ก็คืออุปกรณ์ที่เหมือนกับเขาเอาไปวางไว้ในจุดที่ เป็น safety ต่างๆนะครับ ถ้าเมื่อไหร่อุปกรณ์มันไม่ครบนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ ไม่ทำงานนะครับ เหมือนกับมีการสั่งงานที่ฟ้อง alarm ทันทีนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ มันจะสามารถนะครับสั่งงาน ออก ไปที่แกนได้ในรุ่น เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ซี เนี่ย มันออกไปได้ สี่ แกนนะครับ ก็คือแกน X แกน Y แกน Z แกน U นะครับ แต่อีกรุ่นหนึ่งถ้าเป็นรุ่น เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ซี แต่ว่าเป็นรุ่น Plus นะครับ รุ่น Plus เนี่ย มันจะสามารถออกได้ทั้งหมด หก แกนนะครับ เมื่อ X Y Z U แล้วก็ วี ดับเบิลยู นะครับ มันก็จะออกไปได้ทั้งหมด หก แกน เมื่อออกไป หก แกนใช่ไหม ช่องในการต่อมันก็ต้องมี หก ถูกไหมครับ อันนี้เป็นช่องของ limit นะฮะ limit X Y limit Z U limit อ่า V W นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ ของอ่า limit นะครับ ถ้าเกิดว่า ตัวเนี้ย ถ้ามันเป็นในรุ่นของอ่ารุ่น Plus นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ซ็อกเก็ตสีเขียวต่อเพิ่มอีกในช่องที่เป็น สิบ นะครับ ก็จะออกไปได้ หก ช่องนะครับ หก ช่องก็คือเป็น limit นะครับ หก ช่องนะครับผม สามารถได้เป็น limit ทั้งหมด หก แกน ก็เช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ ถ้ามี limit หก ช่อง ก็แสดงว่า แกนมอเตอร์ที่จะออกไปหามอเตอร์นะครับ ในการสั่งงานก็จะเป็น X Y Z U แล้วก็ V W ถูกต้องไหมครับ ก็คือถ้าออก หก limit นะครับ ถ้ารับ หก แล้วก็ช่องสัญญาณก็ต้องออก หก เหมือนกันนะครับ มันจะรับกันพอดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวข้างล่างนะครับ ตัวข้างล่างในรุ่นนี้นะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ซี เนี่ย มันจะสามารถส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณออกไปหา power supply เนี่ย ได้ สอง ช่องนะครับ เป็นเลเซอร์หนึ่งกับเลเซอร์สองนะครับ ช่องสัญญาณตรงนี้ครับ ออกไปเหมือนกันนะครับ ก็คือออกไปพร้อมๆกัน ช่องหนึ่งกับช่องสองนะครับ ก็แสดงว่าในรุ่นนี้มันสามารถที่จะใส่หลอดเลเซอร์หรือ power supply ออกไปใน สอง ชุดได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ย้อนกลับมาตรงนี้ก็คือ ในส่วนของตัวนี้ที่เป็น out นะครับ ในส่วนของตรงนี้ที่เป็น out เนี่ยมันจะเอาไปส่งสัญญาณด้านนอกนะครับ จะเอาไปเป็นสัญญาณส่งนะครับ อาจจะไปทำสัญญาณไปทำระบบควบคุมเพิ่มเติมภายหลังนะครับนะครับ ในรุ่นนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นนะครับแล้วผมจะไล่ไปตั้งแต่ เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ซี นะครับ เจ็ดศูนย์แปด ซี ก็จะมีแบบ plus แบบ list นะครับ แบบ plus แล้วก็แบบ list นะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบ list ที่เขาเข้าใจกันนะครับ หรือจะเรียกยังไงก็ได้ครับ บางทีภาษาอังกฤษผมอาจจะไม่เก่งมากนะครับ โอเค แล้วก็จะมีอ่าก็คือมันจะมีแบบ เจ็ดศูนย์แปด ซี แล้วก็ เจ็ดศูนย์แปด แล้วก็ หกศูนย์แปด นะครับ ลักษณะที่เด่นชัดก็คือผมจะไล่ตั้งแต่ C เอ ดับเบิลยู ซี หกศูนย์แปด ก็คือ เอ ดับเบิลยู ซี หกศูนย์แปด เนี่ย มันจะมีทรงนะครับ ที่เป็น ถ้าเป็น controller ตัวเนี้ย มันจะมีสีที่เป็นสีฟ้าหรือเป็นสีน้ำเงินที่เราเรียกกันนะครับ จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ เป็นรุ่นสีฟ้า แล้วก็ขยับมาก็จะเป็น เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ที่เป็นโครงสร้างอลูมิเนียมนะครับ ฝาที่เป็นฝาอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาอีกก็คือจะเป็น เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ที่ไม่มี C นะครับ ที่ไม่มี C แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด ซี แล้วก็จะมี list มีอ่ามี list แล้วก็มีอ่าอะไรนะ plus นะครับ คือรุ่นที่ตัวท็อปมันนะครับ รุ่น plus แต่ณปัจจุบันเนี้ยครับ มันมีรุ่นที่ย่อยลงมาอีกก็คือว่า แกนที่เราเอาไปใช้นะครับ x กับ y z u เนี่ย จริงๆเราเอาไปใช้แค่ สาม แกน พอเราเอาไปใช้แค่ สาม แกนเนี่ย มันก็มีฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นมาก็จะเป็นว่า เอ ดับเบิลยู ซี เจ็ดศูนย์แปด S นะครับ S นะครับ ก็คือ small นะครับ ที่ย่อมา small ก็คือเล็กลง เล็กลงในที่ไหน ในเล็กลงในที่ก็คือว่าใช้แค่ สาม แกนก็คือใช้ x y z แค่นั้นเองนะครับ เครื่องเลเซอร์ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย จริงๆอ่ะมันใช้แค่ สาม แกนก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือ X กับ Y แล้วก็ Z ก็คือขึ้นลงนะครับ แต่บางเครื่องอาจจะต้องใช้ฟังก์ชันขึ้นมาอีกก็คือเป็นหัวตัดเหล็ก เป็นหัวตัดเหล็กก็จะมีแกนที่เป็นแกน Z แกน U เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ แกน ถ้าเป็นหัวตัดเหล็กนะส่วนมากเขาจะใช้อย่างต่ำก็คือ สี่ แกนนะครับ แต่ถ้าเป็นเลเซอร์ ซี โอ ทู ธรรมดาทั่วไปอย่างต่ำเขาก็ใช้แค่ สาม แกนนะครับผม เพราะว่ามันจะมีแกนพิเศษขึ้นมาก็คือแกน Z ขึ้นลงนั่นเองนะครับผม อย่างตัว S นะครับ ราคาก็จะถูกลงตาม step มันไปนะครับ ตามฟังก์ชันข้างในที่ให้มานะครับ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดโดยรวมนะครับของ controller รุ่นนี้นะครับ <coughs> สเปคของมันนะครับ ก็จะเป็นใช้ไฟ ดี ซี นะครับ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม อย่างต่ำก็คือ สาม แอมป์นะครับผมที่ไฟเข้า <coughs> ในรุ่นต่างๆนะครับ มันก็จะมีขยับเป็นแกนต่างๆ อย่างที่ผมเล่ามาในเบื้องต้นนะครับ ว่าได้ หก แกนบ้าง สี่ แกนบ้าง สาม แกนบ้างนะครับ การจ่ายออกไป แล้วก็ระบบการควบคุมของมันนะครับ ก็คือ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การคาดเคลื่อนนะครับ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียก เอ่อ ถ้าเป็นภาษาช่างเขาเรียกว่า การ error นะครับ error ของเขาเนี่ย ในความแม่นยำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลนะครับ มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ไฟล์ที่สามารถรองรับได้นะครับ ในระบบ controller รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น ดี เอส ที พี แอล ที บี เอ็ม พี ดี เอ็กซ์ เอฟ แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆนะครับผม <coughs> แล้วก็มันจะสามารถรองรับนะครับ ก็คือสามารถ อ่า install แล้วก็ลง plug-in นะครับ plug-in นั่นก็คือสามารถกดปั๊บแล้วก็จะลิงก์ไปที่หน้าโปรแกรมได้ เขาเรียก plug-in นะครับ สามารถรองรับ plug-in นะครับ ในโปรแกรมนะครับ ก็มีโปรแกรม Laser Cut นะครับ CorelDRAW AutoCAD นะครับ ตรงนี้จะสามารถทำ plug-in เข้าไปฝังไว้ได้นะครับ มันก็จะง่ายในการใช้งานของ ของผู้ใช้งานนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ในรุ่น เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ จริงๆ ยี่ห้อมันไม่ใช่ยี่ห้อ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ เบื้องต้นที่ผมพูดไปนะครับ มันเป็นรุ่นของมันนะครับ รุ่น เอ ดับเบิลยู ซี แต่ยี่ห้อเนี่ย บางคนเขาก็จะเอามาทำเป็นแบบ เป็นยี่ห้อของตัวเองนะครับ อันนี้ มันแล้วแต่ อ่ามันแล้วแต่ศักยภาพของแต่ละบริษัทนะครับ เราก็ทราบแค่ว่าการใช้งานของมันแต่ละรุ่นมันเอาไปใช้อะไรบ้าง แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิคประมาณนี้นะครับ เพื่อมาจะแบ่งปัน สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดู วิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านดูวิดีโอนี้นะครับ ถูกหรือผิดประการใดก็เสริมได้นะครับ เพราะว่าคนเราไม่สามารถที่จะรู้ ทั้งหมดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม แต่ สิ่งที่ผมรู้ผมก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับงาน เลเซอร์คัตได้ นะครับ ถ้าใคร มีข้อติชมอันใดก็ คอมเมนต์เข้าไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ